สวัสดีครับ ใกล้จะสิ้นสุดการรอคอยแล้วครับ สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดสาม RC Release Candidate ที่เป็นเบต้าสุดท้ายมาอัปเดตกันแล้ว ก่อนที่จะปล่อยตัวเต็มกันในสัปดาห์หน้า เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบเจ็ดจุดสาม RC ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดสาม รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบเจ็ดจุดสาม Beta สาม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบเจ็ดจุดสาม RC บน iPhone สิบห้า Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงเล็กน้อย ในขณะที่ Multi Core ลดลงเยอะทีเดียว เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอสมควร ความเร็วโดยรวมลดลงเฉยเลยครับ ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบห้า Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบห้า Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบเจ็ดจุดสาม RC ยังคงประหยัดแบตเตอรี่ได้ดี โดยใช้ไป สองเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Beta สาม การอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดสาม RC บน iPhone สิบห้า Pro Max ความเร็วโดยรวมลดลง แต่แบตเตอรี่ยังประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ รอดูผลการทดสอบตัวเต็มแล้วค่อยตัดสินใจอัปเดตจะดีกว่าครับ มาเมื่อไหร่ติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ